ทีนี้เรามาดูนะครับ
เห็นเด็กไหล เห็นเด็กไหล
ครับ
นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ อันนี้ก็คือถอด ต่อไปนะครับ จะถอดแบบมียางในนะครับ ตอนแรกที่เราถอดก็คือแบบยางเรเดียน ไม่มียางในใช่ไหมครับ อันนี้มีแบบยางในนะครับ เป็นแบบยางในนะครับ ซึ่งขั้นตอนการถอดก็คือเราต้องมีความระมัดระวังมากกว่าแบบยางเรเดียน เพราะอะไรครับ เพราะมันมีอะไร
หัวจุกลมครับ
หัวจุกแล้วก็ยางอยู่ด้านในใช่ไหม เอาง่ายๆก็คือเหมือนกับเรางัดจากรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับ ถ้าเรางัดพลาดคือมันต้องไปเกาะ มันไปเกาะอะไร
เกาะยางในครับ
เกาะกับยางในฉีกขาด งั้นจากที่เราจะต้องปะยางหนึ่งแผลนะครับ เสียตังค์แค่ 30-40 บาท แต่เราต้องไปเสียตังค์ซื้อยางในใหม่ เส้นละเท่าไหร่ 100 120 อย่างนี้ใช่ไหมนะครับ ก็คือขั้นตอนนี้มันต้องมีความระมัดระวังนะครับ นะ ทีนี้ขั้นตอนการถอดก็เหมือนเดิมครับ นะครับ เหมือนเดิมก็คือเราต้องทำให้อะไรครับ ขอบยางตัวนี้มันหลุดจากขอบล้อก่อนทั้งสองด้านนะครับ ก็คือต้องใช้เครื่องหนีบขอบยางนะครับ ใช้หนีบขอบยางนะครับ ทีนี้เมื่อเราหนีบขอบยางเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะ หนีบเสร็จเรียบร้อย ขอบยางต้องหลุดทั้งสองด้านนะครับ หลุดทั้งสองด้านแล้ว เราก็นำตัวยางตัวนี้นี่ยกขึ้นนะครับ เราจะจับนอกหรือจับในก็ได้นะครับ นะ แต่ครูจะจับนอกนะ เราก็ปล่อย
คลิปอะไรอะ ไม่ได้
ตัวขายึดตัวนี้ถ่างออกนะครับ ยกช่วยครูหน่อย ยก เดี๋ยววางนะครับ เหมือนเดิม เมื่อเราวางแล้วนะครับ เราต้องดูว่าตำแหน่งทั้งสี่มุมนี้นี่ มันวางเข้ากันไหม เพราะว่าเวลาเราเหวี่ยงนะครับ ขายึดตัวนี้ มันจะไหลเข้าไปแล้วมันจะเกาะกับตัวนะครับ ขอบกระทะด้านล่างนะครับ นี่เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราต้องดันหัวจุกเติมลมยางในตัวนี้ลงนะครับ ดันลงนะครับ ดันลง ดันลงเพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันและหลีกเลี่ยงเหล็กงัดยางนะครับ มันจะไปงัดโดนนะครับ ยางในนะครับ เวลาเราสอดเข้าไปแล้วนะครับ นะ มันจะไปงัดยางในนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาใช้เครื่องมือนี้เหมือนเดิมนะครับ แขนประคองตัวนี้ครับ ปรับตั้งเหมือนเดิมครับ นะครับ ดึงลงมาแล้วก็ล็อก เสร็จเรียบร้อย อย่าลืมปรับตัวนะครับ ตัวประคองสกรูแขนประคองตัวนี้ เพื่อป้องกันอะไร เพื่อป้องกันนะครับ มันขูดกับขอบกระทะนะครับฉะนั้นเวลาตั้งก็คือเราต้องมีระยะห่างในช่วงนี้นะครับ ชิดมากก็ไม่ดีห่างมากก็ไม่ดีนะครับนะ ทีนี้เครื่องถอดยางก็คือมันมีหลายแบบนะครับ มันมีหลายแบบนะหลายแบบหลายเวอร์ชั่น แต่นี่คือต้องปรับแบบนี้นะครับ เราก็อย่าลืมตามนะครับ ทีนี้เสร็จเรียบร้อยเหมือนเดิมครับ สอดเหล็กงัดยางเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ควรระวังก็คือต้องมาดูตรงนี้ครับ เวลาเราสอดเหล็กงัดยางลงไปเห็นไหมครับ มันจะมียางในเกาะอยู่ใช่ไหมฉะนั้นข้อควรระวังก็คือเอามือสอดลงไปนิดนึงนะครับ แล้วต้องแน่ใจว่าเหล็กงัดยางที่เราสอดลงไปนะมันจะนะครับไม่เกาะกับยางในฉะนั้นเมื่อเรามั่นใจแล้วนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับกับเหมือนกับถอดยางเรเดียลนะครับ ก็คือต้องมากดแก้มยางตัวนี้ลงใช่ไหมนะครับ กดแก้มยางตัวนี้ลง แล้วก็งัดนะครับ งัดขึ้นโอเค ไม่ได้เห็นไหมครับ แล้วก็มาดูใหม่นะดันจุกลงเรียบร้อยเดี๋ยวนะครับ นี่แหละคือขั้นตอนที่ถ้าถอดแบบเอากดนะให้ครูหน่อยช่วยกันนะครับเอากดเดี๋ยวนะเพื่อโอเคเอาเชื่อดูโอเคครับนี่เมื่อเรามั่นใจแล้วเหล็กงัดยางมันไม่ได้เกาะกับยางด้านในนะครับ ถ้ามันเกาะยางด้านในบะยางแค่แผงละ100 200แต่เราไปซื้อยางเท่าไหร่ยางในเส้นละ400 300 400 500ก็แล้วแต่ร้านเขาขายนะครับเอาทีนี้เมื่อเสร็จเรียบร้อยเหมือนเดิมครับกดเหมือนเดิมนะครับกดเหมือนเดิม